สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับครูอุ้มมุมสบายก็ยังอยู่ในแบบฝึกหัดที่ 2.5 ในข้อที่ 2 นะครับ เรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละนะครับจากสถานการณ์ต่างๆนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันในข้อที่ 2 นะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ ข้อที่ 2 โจทย์ว่ายังไงบ้างครับ โจทย์บอกว่าแม่ค้าทำขนมทองหยอดใช้น้ำตาลทราย เศษ 27 ส่วน 10 กิโลกรัม ทำขนมทองหยิบทองหยิบใช้น้ำตาลทราย เศษ 17 ส่วน 6 กิโลกรัม ทำขนมฝอยทองนะครับใช้น้ำตาลทรายเศษ 19 ส่วน 5 กิโลกรัม และทำขนมเม็ดขนุนนะครับใช้น้ำตาลทราย เศษ 52 ส่วน 15 กิโลกรัมนะครับทำขนมแต่ละอย่างนะครับใช้จำนวนน้ำตาลทรายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โจทย์ให้เราแสดงวิธีเรียงลำดับนะครับปริมาณน้ำตาลที่แม่ค้าใช้ทำขนมนะครับจากน้อยไปมากนะครับ ซึ่งครูอุ้มก็จะใช้เทคนิค คล้ายๆกับข้อที่1นะครับก็คือ ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับโดย ทำตัวส่วนให้เท่ากับครน.นะครับที่ เราได้นะครับครน.ก็ได้จากครน.ของตัวส่วนของทั้ง4จำนวนนะครับเพื่อที่เราจะรู้ว่าเราจะทำตัวส่วนให้ได้เท่าไหร่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่2วิธีทำ ครูอุ้มจะหา ครน.นะครับของตัวส่วนก็คือของ 10อะไรครับ6 5นะครับ แล้วก็15นะครับ เราต้องนำตัวส่วน ที่เราจะหาครน.นะครับ มาหาครน.โดยการ คุ้มถนัดการหารนะครับก็จะใช้ การหารนะ ก็คือหาครน.ของ10 6 5แล้วก็15นะครับก็คือครน.ของตัวส่วนนั่นเองนะครับขอใช้ปากกาสีแดงนะครับในการหาครน.เพื่อเป็น กระดาษทดนะครับ ก็คือเอา10 6 5แล้วก็15นะครับ มาตั้งหารนะครับหารสั้นต้องหารได้ลงตัวอย่างน้อย2ตัวนะครับจำนวนนับที่นำมาหารนะครับ อย่างน้อย2ตัวนะครับ ต้องหารได้อย่างน้อย2ตัวผมเริ่มจาก2เลยแล้วกัน2 5เป็น10 2 3เป็น6นะครับ2หาร5ไม่ได้ก็ ดึง5ลงมา2หาร15ไม่ได้ก็ดึงลงมานะครับ ต่อไปเอาอะไรดีครับเอา5ใช่ไหมครับ5 1เป็น5 5หาร3ไม่ได้ก็ดึงลงมา5 1เป็น5 5 3 15หารต่อได้ไหมครับหารต่อได้นะครับก็คือเอา3มาหารนั่นเองนะครับ3 1เป็น3 3 1เป็น3ก็สิ้นสุดการหารนะครับเราก็เอา2คูณ5คูณ3ส่วนเศษ1เราไม่คูณก็ได้เพราะ1คูณอะไรก็ได้ตัวของมันเองนะครับก็5 2เป็น10 13 30แสดงว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เป็น30นะครับเพราะครน.คือ30อุ้มขอลบกระดาษทดออกก่อนนะครับ เราได้แล้วว่าเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับครน.ใช่ไหมครับก็คือ30นะครับ เริ่มจากเศษ27ส่วน10เศษ27ส่วนด้วย10เราจะเอาอะไรมาคูณครับตัวส่วนถึงจะเป็น30ก็ต้องเอา3มาคูณตัวส่วนแล้วก็คูณตัวเศษด้วยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ3 7 21ใส่1ทด2 3 2เป็น6เป็น7กับเป็น8กับตัวทดก็เป็น81ส่วนด้วย30นะครับ ต่อไปเศษ17ส่วนด้วย6นะครับเราก็เอา17คูณ6คูณ6คูณอะไรได้30ครับตัวส่วน6คูณ5ใช่ไหมครับ ตัวส่วนคูณ5ตัวเศษก็คูณ5ด้วยนะครับ5 7 35ใส่5ทด3 5 1เป็น5บวกตัวทด3เข้าไปก็เป็น8ก็เป็นเศษ85ส่วนด้วย30นะครับ ต่อไปเศษ19ส่วน5นะครับ เศษ19ส่วนด้วย5เราก็ต้องเอา6มาคูณใช่ไหมครับเพื่อให้ตัวส่วนเป็น30นะครับ9 6 54ใส่4ทด5 6 1เป็น6ใช่ไหมครับ19 9 6 54ใส่4ทด5 6 1เป็น6นะครับบวกตัวทดเป็นเท่าไหร่ครับเป็น11ก็ได้111ส่วนด้วย30นะครับ ต่อไปเศษ52ส่วน15นะครับ52ส่วน15เราก็ต้องเอา2มาคูณใช่ไหมครับเพื่อให้ตัวส่วนเป็น30 52คูณ2ก็ได้104ส่วนด้วย30นะครับเห็นไหมครับเศษส่วนเราก็เป็น30หมดแล้วทีนี้ เรามาทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ว่าเขาให้เรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมครับตัวส่วนเท่ากันเราก็มาดูที่ตัวเศษ ตัวเศษไหนน้อยที่สุดครับก็คือ อะไรครับ เศษ 81 ใช่ไหมครับอันนี้มาเป็นอันดับที่ 1 เพราะน้อยที่สุด นะครับเขาให้เรียงจากน้อยไปมากนะครับ ต่อไปมาเป็นอันดับที่2น้อยเป็นอันดับที่ 2 ก็คือ ตัวนี้นะครับเศษ 85 ส่วน 30 ต่อไปน้อยเป็นอันดับที่ 3 นะครับก็เป็น เศษ 104 ส่วนด้วย 30 นะครับสุดท้ายน้อยเป็นอันดับที่ 4นะครับ ทีนี้เราได้แล้ว เราก็มา เรียงลำดับใช่ไหมครับ เนื่องจากนะครับ เนื่องจาก น้อยที่สุดก็คือ เศษ 81 นะครับส่วนด้วย 30 น้อยกว่าเศษ 85 ส่วนด้วย 30 เศษ 85 ส่วนด้วย 30 ก็น้อยกว่าเศษ 104 ส่วนด้วย 30 เศษ 104 ส่วนด้วย 30 ก็น้อยกว่าเศษ 114 ส่วนด้วย 30 นะครับ หรือ เศษ 27 ส่วน 10 น้อยกว่าเศษ 17 ส่วน 6 นะครับเศษ 17 ส่วน 6 ก็น้อยกว่าเศษ 52 ส่วน 15 ใช่ไหมครับอันดับที่ 3 เศษ 52 ส่วน 15 ก็น้อยกว่าเศษ อะไรครับอันดับที่ 4 ก็คือเศษ 19 ส่วน 5นะครับทีนี้เราก็ มาตอบคำถามกันนะครับ ดังนั้นนะครับ เรียงลำดับปริมาณน้ำตาล ทราย ดังนั้น เรียง ลำดับ ปริมาณนะครับ น้ำตาลทราย นะครับ ที่แม่ค้าใช้ทำขนม ที่แม่ค้านะครับ ใช้ทำขนม จากมากไปน้อย จากมาก ไปน้อยนะครับได้ดังนี้ นะ มากที่สุดก็คืออะไรครับเศษ 27 ส่วน 10 นะครับ แล้วต่อมาก็คือ เศษ 17 ส่วน 6 นะครับ ต่อมาก็คือเศษ 52 ส่วนด้วย 15 นะครับ ต่อมาก็คือเศษ 19 ส่วนด้วย 5 นะครับ เราก็ตอบได้เลยนะครับ เศษ27ส่วน10กิโลกรัมหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับน้อยที่สุด ตามด้วยเศษ17ส่วน6กิโลกรัม ต่อมาก็คือเศษ52ส่วน15กิโลกรัมนะครับ สุดท้ายก็คือเศษ19เศษ19ส่วน5กิโลกรัมนะครับก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่2นะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็แค่ทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วเราก็เปรียบเทียบตัวเศษนะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปในข้อที่3นะครับอุ้มขอตัดไปอีก1คลิปนะครับเพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับยังไงก็ฝากนักเรียนช่วยติดตามกันต่อในข้อที่3ด้วยนะครับสวัสดีครับ